อติวรรณอินทรโชติ วันนี้ดีใจมาก
น่ารักจังเลย
ที่ได้มาร่วมกลุ่มกับเพื่อนๆ ที่น่ารักทุกๆคน
พี่ พี่พี่
ทุกคนมี prop
พี่นายจะเอาด้วยเหรอ
มีความสุข
แต่ว่าบางคนถูกเลือกแล้วก็บางคน
นะจ้ะ
จะได้ได้เรื่องไหมเนี่ยหมู
ไม่ถูกเลือก
ได้ได้ค่ะได้โอ้
อะไรเนี่ย
เอาแค่ไหน
สีสันแจ่ม
นี่บอดี้การ์ดช่วยเอาออกไปหน่อย
อ่า ได้โอเคค่ะ
ช่วยหน่อย
พี่จ้า
กลายเป็นส่วนเกินไปเลยเห็นไหม
รับ รับไม่ได้
สวยพี่พี่นาย
โอเคนะคะ
ดาราเก่าค่ะ เขาอิจฉาดาราใหม่
เข้าไปแล้วออกไม่ได้
ไม่ได้อิจฉาค่ะ แต่ว่าของแบบนี้มันต้องใครดีใครได้ค่ะ
แล้วได้ไปเยอะแล้วนี่
ได้แล้ว อันนี้จ้ะ
ตายยัง
จ้ะเอาไปนะ
อ่ะปูบอกอะไรเพื่อนๆหน่อย
โอ้สวัสดีค่ะ มาเที่ยวน้ำหนาวนะคะ สนุกมากค่ะ
ได้ลอดได้ลอด
ปูเด็กที่สุด
ได้ลอดพงต้นไม้ด้วยค่ะ
เอ
จ้าโอ้ยมีต้นไม้ใหญ่มากเลยนะคะ
อ
ถ่ายแล้วเลิศเลย
คุณป๊อป
อ๋
ค่ะ
ค่ะขออนุญาตให้
อ
ไหว้ด้วยนะ
คุณป๊อป
จ้า
ถ่ายให้
คุณป๊อปค่ะขออนุญาตคุณป๊อปไปลอดลอด
รอด
อืม
ลอดต้นไม้หน่อยนะคะ
นะคะ
เดี๋ยวจะเก็บไว้ให้
เขายังไม่จบอ่ะจบเลยฮะเออ
อ่ะจบแล้วค่ะ
อ่า
เออ <laughs> แล้ว
หันมาก็
ขออนุญาต
เออเออโอเคค่
จบพอดีเลย
นางเอกก็จบด้วย
ะ
อ่า
ค่ะ